เอ่อรู้จักพี่พลได้ยังไงนะครับ ก่อนหน้าเนี่ยผมเอ่อ search YouTube ดูอยู่เกี่ยวกับ Forex เนี่ยแล้วก็เจอคลิปพี่พลขึ้นมา ตอนแรกก็ยังไม่ได้สนใจอะไรก็ดูดูผ่านๆไปก็ดูไปเรื่อยๆนะฮะ พอได้ดู พอเห็นเนี่ยผมก็กลับเอ่อกดเข้าไปดูพี่พลว่าเอ๊ะเป็นยังไง พอเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยเอ่อคลิปเยอะมาก แต่ละคลิปเนี่ยอธิบายเอ่อละเอียดมากเวลาผมเข้าไปดูเนี่ย จากที่เคยไม่ไม่เข้าใจว่าไม่เข้าใจในการเทรดเลยนะก็สามารถเข้าใจได้ง่ายๆเลยครับ พี่พลอธิบาย สั้นแล้วก็ชับเข้าใจได้ง่าย ความประทับใจก็ เหมือนพี่พลพูดแบบเป็นกันเอง พูดให้หน่อยนะเวลาเราฟังแล้วรู้สึกว่าเออเรา เราเข้าใจอะไรที่มันยากๆเนี่ยอะไรสิ่งที่มันยากๆเนี่ยทำให้มันเข้าใจได้ง่ายมากครับ ในยูเอ่อในเพจเนี่ยผมตามอยู่นะครับแต่ว่าหน้าเพจเนี่ยไม่เคยแกะเลยเพราะว่าแกะดูแล้วไม่รู้ว่าเข้าตรงไหน <laughs> ดูแล้วยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแต่พอจะรู้ว่าพี่พลน่ะเป็นคนเทรดสั้นเอ่อเทรด pullback เอ่อแล้วสามารถทำกำไรได้ทุกวันนะครับ ผมดูคลิปพี่พลน่ะดูมาเกือบสองปีนะครับดูวนซ้ำหลายๆครั้งนะ พี่พลอธิบายกระชับแล้วก็เข้าใจได้ง่ายครับ อย่างผมเนี่ยอย่างเทรดไม่ได้เนี่ย ไม่เคยเทรดมาก่อนพอดูคลิปพี่พลแล้วเนี่ยเออมันมันเข้าใจมากขึ้น แต่ดูไปเดี๋ยวพอดูดูดูไปนานๆเข้าปุ๊บเนี่ยเหมือนว่ามันเหมือนว่าความรู้สึกตัวเองว่าเอ๊ะทำไมมันยังมันเหมือนมันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง การที่ตัดสินใจเรียนเพราะว่าขนาดคลิปฟรีของพี่พลอะเราดูแล้วยังเข้าใจขนาดนี้เนี่ยถ้าเราลงเรียนเนี่ย มันต้องได้มากกว่านี้แน่นอนครับ ก่อนหน้านี้เทรดมั่วมากครับทำทุกอย่างที่พี่พลห้ามอะฮะทำมาหมดแล้ว <laughs> มองโครงสร้างก็ไม่ออกไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหนเข้าว่าผิดทางตลอด คือเทรดจนไม่รู้ว่าจะหากำไรจากตลาดนี้ยังไงเลยนะครับ ก็หลังจากที่ได้เรียนนะครับการเทรดอะดีขึ้นมากมองโครงสร้างมองกราฟออก จุดไหนควรจะเข้าตรงไหนจุดไหนควรจะรอครับ ผลการฝึกก็เข้าและพุ่งนะฮะจากที่เคยผิดทางตลอดเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน win rate เนี่ยก็เคยดีขึ้นตามลำดับจากหกสิบกว่ามาเจ็ดสิบกว่ามาแปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณเนี้ยครับ เอ่อ ผมไม่เคยเรียนที่ไหนมาก่อนนะครับแต่ก่อนที่ผมตัดสินใจเรียนกับพี่พลเนี่ยผมดูคลิปพี่พลมาสองปี แล้วก็เปรียบเปรียบเทียบกับคลิปของคนอื่น คลิปของพี่พลเนี่ยอธิบายเรื่องยากให้เข้าใจได้ง่าย เหมือนกับเหมือนกับพี่พลสรุปมาเรียบร้อยแล้วว่าจุดไหนควรจะใช้อะไรอย่าง อย่าง เอส เอ็ม ซี อ่าอย่าง demand supply พี่พลอธิบายละเอียดมาหมด ผมดูมา คือได้วิชาจากพี่พลจากใน YouTube อะครับ มันช่วยช่วยให้เอ่อช่วยให้ผมเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยผมเข้าใจเข้าใจหน้าเทรดได้ได้ง่ายขึ้น และระบบ coaching ของพี่พลเนี่ยมันมีประโยชน์มากคือว่าเวลาเราเราทำมันจะเห็นผลเวลาทำการบ้าน พี่พลจะคอยคอยดูว่าเอ้ยจุดเนี้ยควรจะเข้ายังไงควรเนี้ยไม่ควรนะ จุดเนี้ยควรจะเลื่อน stop loss ออกไปอีกหน่อยนะเพื่อ เพื่อกันว่ามากิน stop loss นะฮะ การตรวจข้ออ่าการตรวจการบ้านของพี่พลเนี่ยมันช่วยให้เรา เรามองกราฟเนี่ยจากที่เหมือนก็มองให้ละเอียดขึ้นบางทีเราบางทีเราพลาดบางจุดไปพี่พลจะคอยเตือนว่าไอ้ตรงเนี้ย เป็นอย่างนี้นะคุณต้องมองตรงนี้อย่างนี้ แล้วเราแล้วบวกกับว่าเวลาเข้าคลาสเนี่ยเราให้เห็นการบ้านของคนอื่นด้วยได้เห็นข้อผิดพลาดที่ว่าอ๋อตรงเนี้ยมันไม่ควรไม่ควรเข้านะ มันมันล่นเวลาไปเลยไปเยอะอะครับ คือไม่มีหน้าเทรดเลยอะครับ คือเข้าแบบมั่วมั่วซั่วๆครับเอ่อ FOMO เห็นกราฟวิ่งวิ่งวิ่งมาแล้วก็ตามไปแล้วสุดท้ายก็เรียบร้อย คือเนื้อหาวิพลเนี่ยเรียนลำดับมา มาดีอะครับจากคนที่ไม่เคยเทรดอะก็สามารถทำความเข้าใจได้ไม่ยาก แต่สิ่งสำคัญคือต้องทำการบ้านนะ ไม่ว่าเราจะมีประสบการณ์การเทรดมาก่อนหรือไม่มีนะฮะเราก็ต้องทำการบ้านให้เยอะให้มาก การบ้านมันจะทำให้เราเข้าใจหน้าเทรดเราจะรู้ว่าจุดไหนควรเข้าจุดไหนไม่ควรเข้า และยังมีพี่พลช่วยช่วยตรวจการบ้านอีกทีมาเช็คดูว่าสิ่งที่เราเออจุดที่เราเข้าว่าถูกไหมยังมีข้อปรับปรุงอะไรบ้างครับ ความรู้ที่ได้เพียงพอนะครับต่อการสร้างรายได้และที่สำคัญคือยังทำได้อย่างสม่ำเสมอนะครับอันเนี้ยจุดเนี้ยสำคัญมากพี่พล เฉพาะเนื้อหาในวิดีโอนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับแต่สำหรับคนที่มีพื้นฐานมาแล้วเนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าคนไม่มีพื้นฐานเลยเนี่ย ถ้าได้พี่พลมาโค้ชเพิ่มเนี่ยมันจะช่วยให้เข้าใจได้เร็วขึ้นครับ ผมว่าการที่พี่พลมาโค้ชเนี่ยมันมีความจำเป็นอยู่สำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าคนมีพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ยไม่มีปัญหาเขาสามารถเรียนรู้ได้เอง เพราะอย่างที่ผมประสบการณ์ที่เรียนกับพี่พลมาเนี่ยพี่พลไม่ใช่แค่สอนแค่หน้าเทรดอย่างเดียวพี่สอนเอาประสบการณ์ยี่สิบปีกว่าปีของพี่พลเนี่ยมาสอนเราด้วยเงี้ย มันทำให้เราอ๋อมองเข้าใจตลาดมากขึ้นว่า ควรจะทำยังไงอะไม่ใช่แบบความบางทีเราฟังจาก YouTube มาเนี่ยมันข้อมูลที่ได้บางทีมันมั่ว ผิด อย่างยกยกตัวอย่างอย่าง อย่างการเข้าออเดอร์ที่พี่พลบอกว่าเฮ้ยคุณไม่มีหรอกที่ว่า ใช้เงินน้อยเนี่ยเพื่อจะปั้นพอร์ตให้มันไปใหญ่ๆให้มันเยอะๆให้มันเยอะๆได้เนี่ยมันมันฝันไปเลยอะไม่มีทางหรอก ผมเมื่อก่อนพี่บางพี่แบบนั้นว่าเฮ้ยเราใช้ใส่เราใส่เงินไปนิดเดียวแล้ว อาร์ อาร์ ไกลๆเลย อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสิบหนึ่งต่อโหมันฝันเฟื่องมากเลย บอกโอ้จริงมันไม่มีทางเป็นไปได้ เนี่ยตรงเนี้ยครับมันมันสำคัญครับสำหรับมือใหม่นะครับแล้วถ้าคนที่เขามีประสบการณ์แล้วมันไม่มีปัญหาครับ ก็บรรยากาศ บรรยากาศครั้งแรกในการที่มาเรียนรู้สึกกดเอ่อตื่นเต้นนะครับแต่ผมเรียนตีสี่มาถือว่าเช้ามากแต่สำหรับผมเนี่ยคือผมตีกอล์ฟอยู่แล้วผมตื่นเช้าอยู่แล้วมันเลยไม่มีปัญหา เรียนพี่พลตีสี่เนี่ยผมตื่นประมาณตีสองครึ่ง กินข้าวก่อนแล้วกินกาแฟเรียบร้อย <laughs> เตรียมความพร้อมให้มันให้มันแบบว่าเออได้ได้เพราะว่าจะได้มีสมาธิในการเรียนหน่อยฮะ ส่วนที่ว่าคนที่บอกเอ่อนักเรียนที่บอกว่าพี่พลดุไหมคือพี่พลเข้มงวดครับ เข้มงวดในการเรียนมากกว่าอยากให้ นักเรียนทุกคนได้อะ เออคือคือคือความตั้งใจของพี่พลจริงๆอะดุไหมกับผมสมผมผมสำหรับผมคือเฉยๆไม่ไม่ไม่ดุอะครับ เข้าแล้วคมเข้าแล้วพุ่งเนี่ยทำได้จริงนะครับถ้าถ้านักเรียนน่ะทำการบ้านมากพออะ มันไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ อันนี้เรื่องจริงก่อนหน้าเนี่ย ที่ผมเทรดยังไม่ ที่ผมเทรดเองเนี่ยโอ้โหเข้ายังไงก็โดนเข้ายังไงก็โดนตลอด พอมาเรียน <laughs> เรียนกับพี่พลปุ๊บเฮ้ยมันเข้าอย่างนี้ได้จริงเหรอ คือตกใจว่าเฮ้ยมันมันไปจริงนะมันมันไม่มีมาดอดาวแบบปุ๊บเข้าแล้วไปเลยครับแต่ว่าเรามันต้องผ่านการทำการบ้านฝึกอย่างอย่างเยอะนะครับมันถึงจะทำได้ ต้องตั้งใจอะครับ อ่าจังหวะเข้าเทรดดีขึ้นมากๆครับจากที่เคยมั่วๆก็เข้าได้คมขึ้น อ่ารู้รู้จักรอจังหวะ ไม่ใช่เข้าซีซัวเข้าเหมือนก่อน คือคือประเด็นคือถ้าเราทำกันบ้านมากพอเราทำตามที่ฝึกอะ ยังไงมันก็ได้แน่นอนนะครับพี่ อ่าพี่พลจะเป็นคนที่เข้มงวดในการการอ่าการเรียนมากกว่าอยากให้นักเรียนได้อะครับการทำกันบ้านอยากให้นักเรียนทำกันบ้านนะครับเพราะว่า หน้าเทรดอะมันไม่สำคัญเท่าการฝึกอะครับ คือถ้าคุณถ้าหน้าเทรดดียังไงถ้ามันไม่ฝึกอะมันมันก็ยังไงไม่ได้อยู่ดีครับพี่พลถึงเข้มงวดเรื่องเรื่องทำกันบ้านมากนะครับ อย่างอย่างเวลาตรวจแล้วยิ่งเวลาตรวจกันบ้านเนี่ยพี่พลจะจุดไหนเนี่ยพี่พลจะอธิบายหมดว่าเอ้ยสาเหตุว่าจุดเนี้ยเนี่ยไม่ควรเข้าเพราะอย่างนี้นะ ถ้าคุณเข้าอย่างเงี้ยมันจะเกิดอะเกิดเอ่อเกิดแบบนี้เนี่ยมันจะกราฟเนี่ยบางทีเนี่ยแล้วถ้าเราดูด้วยด้วยตัวเราเองเราเข้าใจของเองเนี่ยบางทีเราเข้าใจผิดพี่พลจะคอยแนะว่า เออมันไม่ใช่นะจากประสบการณ์พี่พลแต่ตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือจะต้องเรียนดูอะครับถึงจะเข้าใจเลย สำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะครับ แล้วสนใจนะครับต้องรีบสมัครนะครับ เพราะพี่เพราะเราจะได้รับวิดีโอมาเรียนก่อน เพราะเนื้อหามันเยอะเราได้มีเวลารับรู้รับรู้ข้อมูลเอ่อรับรู้เนื้อหาปูพื้นฐาน เวลาเข้าคลาสเนี่ยจะได้ตามเพื่อนๆทันนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มีพื้นฐานมาบ้างแล้วอะถ้าสนใจอะก็สมัครเลยอะเพราะบางทีเนี่ยเราเข้าใจว่าเรามันรู้ว่าเรารู้แล้วเนี่ยจริงๆมันอาจจะรู้ผิดอาจจะผิดก็ได้ครับเพราะผมก็เจอว่ามันที่เรารู้มานี่มันผิดหมดเลย สำหรับแล้วก็สำหรับคนที่เทรดไปเป็นแล้วนะครับแต่ยังได้ได้เสียเทรดไม่เสถียรน่ะ เหมือนวนอยู่ในอ่างนะบางทีมาเรียนน่ะบางทีเราเหมือนเราจะเราจะได้เจอทางออกก็ได้นะครับ ก็คนที่ก๊อปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ เพราะหน้าที่เอ่อวิชาของพี่พลเนี่ยพี่พลสะสมความรู้มามากนะ ผ่านประสบการณ์ในการในตลาดนะครับในการเทรดมามา ยี่สิบ กว่าปีอะ เพราะฉะนั้นนะการถ่ายทอดความความรู้มันไม่เหมือนกับพี่พลแน่นอนนะครับ จากที่ผมเรียนเนี่ย พี่พลตรวจกันบ้านเนี่ยพี่พลดูกราฟแป๊บเดียวเองพี่พลรู้แล้วไอ้ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่นะตรงควรจะเข้าตรงนี้ บางทีเรานั่งมองมันโอ้โหมองมองมันมองตั้งนานเรายังมองไม่ค่อยออกพี่พลมองแป๊บเดียวอะรู้เรื่องเลย และสำหรับคนที่ หลงไปเรียนเนี่ยผมเชื่อว่าไปเรียนกับมาเรียนกับพี่พล คุณได้ความรู้มากกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่าประสบการณ์ความรู้ของพี่พลน่ะ คุณไปดู YouTube ในช่อง YouTube ของพี่พลก็ได้ฮะ ความรู้แต่ละอย่างพี่พลรู้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คนมีความรู้ขนาดเนี้ย แล้วแล้วมาย่อยเหมือนมาย่อยย่อยย่อยเป็นเนื้อหาเนี่ยให้คุณเข้าใจได้ง่ายๆเนี่ยผมว่าควรจะคนจะต้องเรียนกับพี่พลมากกว่าครับ คืออันดับแรกนะครับดูวิดีโอให้ครบ ดูให้ละเอียดแล้วจด ตรงไหนสำคัญตรงไหนไม่ตรงไหนสำคัญอันไหนอ่าจดให้พยายามจดให้เยอะ แล้วก็ฝึก backtest ทำ backtest ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ตอนที่ผมเรียนพี่พลอะผมพี่พลบอกว่าผมเข้ามาท้ายสุดมันรู้สึก เดือนกว่าพี่พลบอกว่าให้ให้ดูเดินขึ้นพี่พลเดือนหนึ่งพี่พลโทรมาตามกลางบ้านแล้ว หลังจากนั้นมาผมนอนตีสองเกือบทุกวันเลยพี่พล ทำทำ backtest ทุกวันทำ backtest ทุกวันจนแฟนบอกว่า เดี๋ยวก็เส้นสมองแตกตายก่อน <laughs> จะก่อนจะรวยอะ ก็ถึงฝากถึงรุ่นน้องนะครับถ้าถ้าคุณลงทะเบียนแล้วเนี่ยอยากให้ตั้งใจ เพราะพี่พลเขาตั้งใจสอน เราจะต้องตั้งตั้งใจเรียนอะขอให้ตั้งใจคุณอ่าอย่าสงสัยอะไรพี่พลบอกหมดพี่พลไม่เคยปิด การบ้านเนี่ยทางการทำการบ้านเนี่ยมันสำคัญจริงๆ ถ้าเราทำการบ้านถึงมากพอบางทีอะเราไม่ต้องถามพี่พลเลยมันจะตอบด้วยตัวเราเองเลยว่า อันนี้คือผิดอะไร